สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน โอ้โห ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน ยันบ่าย แต่ก็ยังไม่หยุดตกนะครับ โอ้โหเขาอยากเขาบอกพายุเข้าหลายวันทุกคน ถ้าเกิดยังตกอย่างเงี้ยไปขายของไม่ได้เลยครับ เพราะมันจะเปียกนะ เป็นไปไม่ได้เลย ดู บรรยากาศ มาครับมาครับฝนตกอย่างนี้ต้องเมนูปลาจุ่มปลาจุ่ม ดูตูนหั่นขิง ขิงแก่ครับมันอยู่ในตู้เย็นมีเท่านี้อ่ะ สวยงามได้เท่านี้มีขึ้นช่าย แล้วก็มีไข่ครับแล้วก็ผักกาดขาวผักบุ้งที่มีอยู่ในตู้ที่มันเหลือๆแล้วก็ผัก วุ้นเส้นครับวุ้นเส้น แจ่วขมครับนี่ฮะแจ่วขม ฉลองหม้อใหม่ครับ <laughs> ขาตะไคร้ใบมะกรูด นี่ฮะฉลองหม้อใหม่หม้อแม่นาค
ตะไคร้อยู่ไหนอ้าวไม่ใช่
เออขาไม่มี <laughs> ขาไม่มีครับมีแค่ตะไคร้กับใบมะกรูดขาหมด หม้อหม้อใหม่ครับ จิ้มสุกี้เราก็เป่าไฟอยู่ครับปื๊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 บ สวัสดีครับฮะฮะถ่ายจากมุมหน้าบ้านนะคะวันนี้มุมหน้าห้อง
สวัสดีค่ะ ฝนตกพอดี
บรรยากาศฝนตก <laughs> อาจจะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ เตาถ่านเตาถ่าน อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยเพราะเราอยู่ข้างหน้าแบบมีเขาอยู่กันหลายคน โอ้อะใส่ผักเลยไหม
ยังขายมันเดือดกัน
เหรอ น่ากินมากครับดูปลาดูปลาซะก่อน ให้ดูใกล้ๆ ดูเป็นไงเป็นไงเป็นไง น่ากินไหมครับเมนูปลาจุ่มของเราเมนูโปรดของตูนเลย โอ้ย ที่วางก็ อย่างดี <laughs> ที่วางอย่างดีที่วางอย่างดี โอเคพอเจนกินผักอ่ะเขาบอกกิน <laughs> กินเล็กน้อย ฟิลจะกินปลา
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ
ตกตั้งแต่ตีสองครับยันตอนนี้เย็นแล้วก็ยังไม่หยุด ใส่ขิงลงไปด้วยครับเพิ่มความเผ็ดร้อน จังน้อยจังน้อยโอเค ใส่ขึ้นช่ายเพิ่มความหอมฮะ เฮ้ย เจนกินไข่บอกเจนใส่เอาไข่มาใส่
ใช่
แล้วก็เอาวุ้นเส้นใส่ไปเลยได้ไหม
ย่างค่ะที่ร้านให้น้ำเดือดก่อน
โอ้ยอยากกินเส้นแล้วเนาะ อยากกินเส้นแล้ว <laughs> อ่ะลองใส่ไปก่อนนะครับ <coughs> อ่ะ กระจุกกระจุกเข้าไปเฮ้ยมาเด้อมาเด้อมากินปลาจุ่มนำกันครับ
อ่ะในฝาปิดที่รัก
อ่ะ ปิดผ้าอบไว้อีก
วันนี้เขาจะกินวุ้นเส้นเยอะๆใช่
อย่าชิม ทำไมอ่ะมันเส้นอร่อยใช่ไหม อืมอุ้ยเจียวขมมาก
ที่รักเอาช้อนตักได้ไหม
ได้ โอ้ยตุนวุ้นเส้นรอก่อนเลย
อ้าวเด็กเอาเอาวุ้นเส้นไหมคะเอาอันนี้ไหมตะเกียบไหม
ไม่ไม่เป็นไรครับ ไม่ใช่ปัญหาในการกิน โอ้โหควันห่วยห่วย อือหือ หนาวหนาวอย่างนี้ทุกคน
เต็งปิดเลยเหรอว่ายังไง
แป๊บนึงนี่ ขอวุ้นเส้นก่อน
เอาวุ้นเส้นใส่อีกสิคะ
อ่ะปิดเลยครับเอาวุ้นเส้นใส่อีก ดูทุกคนดู แจ่วขมพอดีเลยจวดจ้าดฟาดบึ้มมาก
อร่อยไหมเขาทำโอเคไหม
อร่อยมาก อร่อยอร่อย
เอาดีๆ <laughs> ทำไมต้องบอกว่าอร่อยอร่อย
อร่อย อือหือ
วุ้นเส้นแบบมันมันเหนียวมากเลยนะคะ
ต้นไม้สวยไหมทุกคนระหว่างรอปลา เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง ขึ้นช่ายผักสวนครัวข้างๆน้องแพรวเพียบเลย นี่ครับมีพี่ข้างห้องเข้ามาวันนี้เมื่อกี้ โอ้ยหิวแล้วอ่ะก่อนจะได้กินทุกคนต้องไปซื้อหม้อตอนแรกว่าจะใช้กระทะไฟฟ้าก็เลยแบบไฟมันดูดฝนมันตกเปียกก็เลยมาซื้อหม้อใหม่ไปฉลองหม้อใหม่เลยครับเนี่ย หม้อแม่นาคปลาขนง <laughs> เอา
คนแก่หิวแล้ว
สุกแล้วแป๊บเดียวนั่นแหละ แก่คำก็แก่สองคำก็แก่
น่าคนแก่จริง
เต็งไม่แก่มั่งก็แล้วไปเนาะทุกคนเนาะ
เขาเนี่ยแก่ก่อนวัยและ หน้าตาเหมือนเขาเหมือนสามสิบนะ
นี่ทุกคนจุ่มลงไป มีคนบอกว่าตูนไม่ต้องรีบกินก็ได้ ตูนกินปกติแล้วครับแต่ตูนชอบกินแบบร้อนๆแบบมันทรมานดีอะ อืม หลายคนไม่รู้ไง
นี่หรอ
สุกยังไม่สุก
สุกแล้ว
หรอ
เนื้อปลาสุกเอ้ยเห็นไหมมันสุกจนมันเละแล้วใช่ไหม
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเขาตักเองมันตักเองไม่ได้ทรสกว่าไหม
โอเคค่ะ
อืม อร่อยอร่อยทุกคน
ต้องกินเลยใส่วาซาบิด้วย
อืม น้องแพรวใส่วาซาบิ สายเส้นเน้นเส้นครับ อ้าวเส้นไปไหนหมด
ทำไมแค่นี้ เอาอีกไหมนะคะ
<laughs> ไม่ไม่เอาใส่ใหม่ครับใส่ใหม่แป๊บเดียวสุก มาทุกคน ควันห่วยห่วย ควันห่วยห่วย อืม ที่บ้านพี่ร้านขายผลไม้เขาทำไว้นี่เหล็กดัด อืม ถ้าเกิดฝนไม่ตกนี่หอไปกินกลางทุ่งนาแล้วครับเนี่ย
เขากินกับน้ำจิ้มสุกี้
คุณเส้นไม่ต้องห่วงมีเยอะ เน้นเส้นครับ ปึ้งโหเดือดไวมาก กินกับน้ำจิ้มสุกี้ น้องแพรปั่นเองก็แซ่บเองเนาะ
โอ้
เนี่ยใส่ลงไปปุ๊บอะไอ้นี่เลย
อืม รู้เหรอ
ฮะ มันเป็นยังไง
เขาใส่น้ำจิ้มเอ่อเขาใส่วาซาบิไปแบบอร่อยมากเลยนะคะเข้ากันดีมาก แบบ ไม่อยากจะพูดเลยอะที่รัก คือมันแบบ กินกับวาซาบิอะอร่อยมาก ทำไมมันเข้ากันอะงง
มันเข้ากันได้ดี
เนาะ นะคะ
ปลาครับ อาจจะย้อนแสงเนี่ยนะทุกคน มุมนี้ดีสุดแล้ว อย่าถ่ายข้างนอกบ้าง
อืม
อืม
ก็อยากให้ตัวเองกินอะแต่ยังไม่กินแต่มันไม่หืนเลยนะคะ
ตามสบายครับคนเดียวเลย อืม อร่อย เนื้อปลาหายไปแล้วอ่ะเป็นคนคนแรงมันแตก
งงอ่ะวาซาบิทำไมมันเข้ากันได้ดีมาก
อืม
แต่เขาเสียดายเพราะมัน
โอ้ยเดือดมากเลยทุกคน
หอมเลย
เดือดแล้วอ่ะ เต้งเนื้อปลาหายไปไหนหมดแล้วหาให้หน่อย
อ๋อ เราไม่ได้กระบวยมาตัก
บรรยากาศ นี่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 
ไม่ได้
ขอบคุณครับ อืม แล้วเอาใส่ไปอีกเลยแล้วก็ไม่ต้องคน
ค่ะ
ถ้ามันวางไว้อ่ะ
ที่รักเวลามันสุกมันก็หักนะ
ใช่เอาวางไว้ถ้าเราไปคนอย่างเมื่อกี้ไงมันก็เลยหายไป อ๋อมีตะกร้อ เนาะ
ฮะ
ตะกร้อตะแกรงอ่ะ
อ๋อ
สำหรับลวกอ่ะ อืมเผ็ดร้อนขิงมากทุกคน
เขาเนี่ยแบบอร่อยมากกินกับวาซาบิ
โอ้โอ้โอ้ปลาจะคว่ำ อืม
อืม
ไม่ได้ยินเสียงซูๆเลยเนาะ ได้ยินเสียงเกลือเหล็กแทนทุกคน
อืมแบบหืนๆเข้าจมูกอร่อย
เจ้าอะ ใจดีขมซะหน่อยแซ่บ อืม เผ็ดร้อนมาก น้องเสร็จต้องให้น้องแพรเป็นคนคีบให้แล้วแหละ
งามอ่ะ
ไม่ถนัดขอบคุณครับ ชิ้นปลา ชิ้นปลาทุกคน โอ้โห อือหือ
ที่รักคะ
ขอบคุณครับพอแล้วครับ กินเลยครับ อืม สดชื่นทุกคนอากาศเย็นๆอย่างนี้เพราะว่าสกลนครจะหนาวอีกถึงวันที่สิบสี่ทั้งฝนทั้งตกทั้งหนาว
อืม
เราดูดำเลยเนาะมันย้อนแสงอะ
ใช่ค่ะ ดำกันอยู่แล้ว
<laughs> ดำกว่าเดิมไง คุณชอบเจียวขมขมขมแบบว่าไม่ได้ขมมากนะครับขมแบบขมอ่ำลำอ่ะ อืมโอ้เขายังชั่วไง อือหือ
ที่รักเขาคิดว่าขมอะนะ
หืม ขมขมอย่างเงี้ยเราพอดีเขาไม่ชอบแบบขมปี๋อ่ะ บะมัก
จะเรียกว่าขมนิดเดียวเหรอ
ขมแบบเนี้ยดีขมแบบนิดๆอืม อร่อยทุกคน ฝากย้อนดูคลิปนะครับยูทูบไม่ค่อยแจ้งเตือน อืม โหยเดือดพุบพับพุบพับเลย อืม มันเส้นอีก
ที่รักที่รัก
โอ้ขอบคุณครับ ปึ้มไฟเข้าไป
จะหมดยังคะ
หมดแล้วครับ
ยังไม่หมดเลย
อร่อยวุ้นเส้นโอ้สว่าแน่ กสว่าแน่
อืม
ฝนมันเริ่มไอ้นี่ปล่อยๆแล้วไง คนกำลังออกมาทำนู่นทำนี่กัน อืม
เดี๋ยวเขาจะซื้อวาซาบิที่เป็นเป็นหลอดเอาทิ้งไว้ในตู้เย็นดีกว่า
แล้วแต่ครับ ขิงขิงทุกคน มีสองตัวนะปลานะให้พี่อ้อมตัวหนึ่งแต่แรกเราจะกินด้วยกัน แต่ว่าวันนั้นแบบเหนื่อยก็ด้วยเนาะ ล้าเนาะก็เลยแบ่งให้พี่อ้อมไปตัวหนึ่ง คนละตัว อืม อืม อุ้ย กินไประแวงไป
ร้อนมาก
ตัวมันเล็กไง โอ้ยอุ้ย แดงเอาละเสียวเอาขยับไว้นี่ออกไปก็ได้อืมอืมอืมเฮ้ อืม อร่อย หืม โอ้ยสดชื่นสดชื่น มีแหงมีแหง ความเหนียวของวุ้นเส้น
อืม
ตูนใส่เส้นครับปื้อ เด็กเส้น อย่าทำตามนะครับเดี๋ยวลิ้นสิพอง หน้าเหมือนลิงกว่าเดิม
ว้าว
ขอบคุณครับ หน้าเหมือนลิง ปกติหน้าเหมือนลิงอยู่แล้วครับเหมือนลิงกว่าเดิมอีกทีนี้ คืนนี้ถ้าเกิดฝนตกก็ไม่ได้ขายของแน่เลยอะ แต่ต้องตากฝนไปเดี๋ยวไปซื้อนี่เนาะ ร่มร่มไม่ต้องใช้หรอกเสื้อกันฝน
ว้าว
พอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วครับ กินเลยครับ เดี๋ยวจะลาจากท่านผู้ชมไปแล้ว หัวเหือมันนี่ก็ต้มกินได้ทุกคน อร่อยเหมือนกัน พุงมันยิ่งอร่อย
เดี๋ยว อืมแต่เขาไม่ต้มเดี๋ยวเขาไม่หั่นพุงให้เหรอเฮ้ยนี่ไง
อืมเราหั่นเองอืม หั่นต้มเลยที่รัก พุงมันอร่อยนะ พุงปลาทับทิมอ่ะ เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไปเราค่อยหั่นต้มกัน
วัน
อืม ไปดีกว่า
ส่งไปปล่อย
ต้องจบอยู่ ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนครับ ขออภัยถ้าเกิด
มีเด็กคน
มีเสียงดังนะครับ ไปละ สวัสดีครับ